นิยายรัก ซีรี่ย์รัก ชื่อเรื่อง รักจริงหรือแค่ฝัน ตอนที่หนึ่ง ฝันของติ่ง อีกนิดเดียว แค่ได้เจอเธอสักครั้ง ฉันก็ไม่เสียดายชีวิตแล้ว เสียงบ่นพึมพำของวิน ประธานบริษัทสตาร์ทอัพสุดหล่อวัย 25 ปีที่ไม่ใช่แค่ประสบความสำเร็จในชีวิตการงาน แต่ยังเป็น ติ่งซีรีส์เกาหลีระดับเทพ ที่ดูซีรีส์จบเป็น10เรื่องใน1เดือน และแน่นอนว่านางเอกที่ทำให้เขาตกหลุมรักสุดหัวใจก็คือ ฮันจีอานางเอกตัวท็อปของวงการที่ยิ้มทีหัวใจก็แทบละลาย แต่ในวันที่เขาได้มีโอกาสไปดูงานที่โซล และบังเอิญเห็นเธอที่กองถ่าย ความฝันมันก็กระซิบบอกว่า เธออยู่ใกล้แค่นี้อย่ายอมแพ้ ปัญหาคือ เขาฟังเกาหลีได้แค่คำว่า ซารังแฮโย กับ อันนยองฮาเซโย เพื่อให้ฝันเป็นจริงวิน จึงตัดสินใจสมัครเรียนภาษาเกาหลีแบบเร่งด่วนผ่านออนไลน์ และนั่นทำให้เขาได้พบกับ ครูหมวยตอนที่สอง ครูหมวยคนสวยหมวยเพิ่งเรียนจบจากคณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาเกาหลี และอังกฤษด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เธอเปิดสอนออนไลน์ผ่าน TikTok และ IG ด้วยสไตล์สดใสเป็นกันเอง และตอนนี้ก็กลายเป็นครูขวัญใจวัยรุ่นไปแล้ว วินคลิกเข้าไปในห้องเรียนครั้งแรก พร้อมชุดสูทเต็มยศ ครูหมวยครับ ผมชื่อวิน ผมอยากเรียนภาษาเกาหลี เพื่อจะได้สื่อสารกับฮันจีอา หมวยกระพริบตาแล้วหัวเราะออกมาเบาๆ โอปป้าเขาจะจีบดาราเหรอคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหมวยจะช่วยให้โอปป้าสำเร็จ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเรียนสุดแสนจะพิเศษ ที่ไม่ได้มีแค่บทเรียนภาษา แต่ยังเริ่มก่อเกิดเป็นบทเรียนหัวใจ ตอนที่3 เรียนภาษาหรือเรียนรัก วันแรกของคลาสออนไลน์ยังไม่ทันผ่านพ้นดี ครูหมวยก็จัดเต็มด้วยสื่อการสอนที่น่ารักสุดๆ โอปป้าคะ วันนี้เราจะเริ่มจากคำง่ายๆก่อนนะคะ อย่างเช่น อันนยอง แปลว่าสวัสดีค่ะ อันนยอง วินพูดตามอย่างตั้งใจพร้อมจดในสมุดโน้ต สีชมพูที่เผลอหยิบมาผิด สมุดโอปป้า น่ารักจังค่ะ ไลน์ BT21 ด้วย หมวยยิ้มขำๆวินหน้าแดงหน่อยๆ ของหลานครับ จริงๆก็ของผมแหละ ทั้งสองหัวเราะเบาๆก่อนหมวยจะก้มหน้าสอนต่อท่าทีของเธอทั้งจริงจังและเป็นกันเอง จนวินเริ่มสังเกตว่า นอกจากเธอจะมีสมองดีพูดเกาหลีเก่งแล้ว เธอยังน่ารักในแบบที่เขาไม่เคยเจอจากใคร เธอไม่ได้มีใบหน้าเป๊ะเหมือนนางเอกซีรีส์ แต่มีบางอย่างที่ทำให้เขาหัวเราะได้ โดยไม่ต้องพยายาม โอปป้าคะ วันนี้เรามีการบ้านนะคะ เขียนประโยคเกาหลี3ประโยคที่คุณอยากพูดกับฮันจีอา แค่3ประโยคเหรอครับ ผมน่าจะมีสักร้อย งั้นก็เลือกมา3ประโยคที่ไม่โดนแบนก่อนนะคะ หมวยแกล้งยิ้มซนๆตอนที่4ใจเต้นเพราะติ่งหลายสัปดาห์ผ่านไปวินก็เริ่มพูดเกาหลีได้แบบไม่ติดขัด ครูหมวยยังคงสอนแบบสดใสเหมือนเดิม แต่ในใจเขาเริ่มเปลี่ยนไป วันนี้วินเข้าคลาสช้ากว่าปกติ ขอโทษครับ วันนี้ติดประชุมนานไปหน่อย เขาพูดพร้อมหอบหายใจนิดๆ โอปป้ารีบมาเรียนแบบนี้ ซารางเฮไหมคะ หมวยยิ้มเล่นๆก่อนจะหัวเราะเองวินยิ้มตามแต่ไม่พูดอะไรเขามองหน้าเธอเงียบๆ ผมซารางเฮจริงๆนะครับ หมวยชะงักดวงตาหลังแว่นตากลมโตเบิกกว้างนิดๆ หา หมายถึง ครูหมวยสอนดีมากเลย โอ๊ยตกใจหมดเลยค่ะ โอปป้า หมวยตีอากาศเบาๆ ใบหน้าซับสีชมพูระเรื่อวินหัวเราะในลำคอ แต่ในตาเขากลับไม่ได้พูดเล่น ตอนที่5 ข้าวมื้อนั้น เปลี่ยนใจหลังจากเรียนภาษาเกาหลี จบคลาสสุดท้าย วินก็เอ่ยปากทันที ครูหมวยครับ ผมอยากเลี้ยงข้าวคุณเป็นการขอบคุณ หมวยนิ่งไปนิด โอปป้าหมายถึงแบบข้าวจริงๆ หรือข้าวแบบซีรีส์เกาหลี ข้าวจริงๆครับ แต่ถ้าครูอยากให้มีซุปกิมจิด้วยก็ได้นะครับ วินยิ้มเจ้าเล่ห์นิดๆร้านอาหารเกาหลี เล็กๆย่านอารีในบรรยากาศอบอุ่นไฟสีส้มอ่อนๆ กับเสียงเพลงเบาๆ ทำให้บรรยากาศชวนให้หัวใจเต้นช้าลง หมวยนั่งฝั่งตรงข้ามใส่เสื้อคาร์ดิแกนสีครีมสวมแว่นกลมเหมือนเดิม แต่วันนี้เธอมีลิปสติกสีพีชจางๆดูน่ารักแปลกตา โอปป้าทานเผ็ดได้ไหมคะ ถ้าครูป้อน ผมกินได้หมดเลยครับ คำพูดนั้นทำเอาหมวยหน้าแดงแวบก่อน แกล้งตีไหล่วินเบาๆ โอ๊ยคนแบบนี้เรียกว่า เจ้าเล่ห์ในภาษาเกาหลีนะคะ หลังจากอิ่มท้องวินพาหมวยเดินเล่นริมถนนใต้แสงไฟวอร์มวอร์ม ครูหมวยคุณสอนผมเยอะมากเลย ผมอยากขอบคุณจริงๆ มันเป็นงานของหมวยค่ะ แต่คุณไม่ได้สอนแค่ภาษาเกาหลี คุณสอนให้ผมรู้จัก รอยยิ้ม ในทุกวันด้วย หมวยหยุดเดินหันมามองวินอย่างไม่คาดคิด แววตาเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ หัวใจของเธอเต้นแปลกๆแบบที่ไม่เคยรู้สึกกับนักเรียนคนไหน และในขณะที่เธอกำลังจะพูดอะไรออกไป มือของวินก็เอื้อมมาปัดเศษผมที่ปลิวมาแตะแก้มเธอเบาๆ ขอโทษครับ แค่ไม่อยากให้ครูหมวยคันแก้ม ความใกล้ชิดนั้นทำให้ทั้งคู่เงียบลงชั่วครู่ เหลือเพียงเสียงลมหายใจและหัวใจที่กำลังสับสน ตอนที่ 6 หรือใจฉันจะเผลอ หมวยนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ในห้องของตัวเอง ใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ เขาเป็นนักเรียนฉันนะ แต่ทำไมแววตาเขาดูอ่อนโยนแบบนั้น หรือฉันจะเริ่มหวั่นไหว เธอกัดปากแน่นแล้วเขียนข้อความในกลุ่มเพื่อน แก เราว่าเรากำลังตกหลุมรักนักเรียนของตัวเองว่ะ ตอนที่ 7 ตั๋วเครื่องบิน2ใบกับคำชวนที่ทำใจสั่นเช้าวันเสาร์อากาศแจ่มใสวินส่งข้อความหาหมวยทันทีที่ตื่น วิน ว่างไหมครับ ครูหมวยผมมีอะไรจะให้ดู หมวยตอบกลับมาแบบสั้นๆหมวย อะไรกันคะ หรือจะขอเลื่อนเรียนอีกแล้วนะ คือว่าผมอยากชวนคุณไปเกาหลีครับ เสียงของวินจริงจังเกินกว่าจะเป็นมุกตลกในห้องเรียนออนไลน์ ฮะ หมวยเบิกตาโตแว่นเกือบหล่น ผมมีนัดเจอผู้จัดการของฮันจีอา เขาจะให้โอกาสผมเข้าชมกองถ่ายแบบใกล้ชิดครับ แล้วโอปป้าจะไปคนเดียวไม่ได้นี่นา หมวยถามกลับแบบงงๆ ไปคนเดียวก็ไม่มีคนแปลให้ครับ และอีกอย่าง ผมอยากให้คุณอยู่ข้างๆ ตอนผมได้เจอฝันของตัวเอง หมวยนิ่งงันมองชายหนุ่มตรงหน้าตอนที่ 8 เดทแรกกับนางเอกในฝัน โอปป้าอยากไปที่ไหนคะ เสียงหวานของฮันจีอานางเอกซีรีส์สุดฮอตดังขึ้นอย่างเป็นกันเอง อะ ที่ไหนก็ได้ครับ ที่คุณอยากไป วินตอบพร้อมรอยยิ้ม เขายิ้มมากกว่าทุกครั้งในชีวิต หมวยที่ยืนข้างๆยกมือขึ้น แตะแว่นเบาๆก่อนจะแปลให้อย่างสุภาพ เธอถามว่าอยากไปไหนก่อนดีค่ะ ทั้งสามนั่งรถไปยังสวนดอกไม้ชื่อดังกลางกรุงโซล กลีบดอกไม้สีชมพูอ่อนๆล้อกับสายลมเหมือนฉากในซีรีส์เป๊ะๆ วินกับจีเอาถ่ายรูปด้วยกันเดินคุยกันเป็นภาษาอังกฤษปนเกาหลี ส่วนหมวยก็เดินตามแปลประโยคโน้นนี่เรื่อยๆ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือ หมวยแอบจ้องมองพระเอกของเธอผ่านเลนส์แว่นที่เริ่มพร่ามัว ดูเขาสิ ยิ้มแบบนั้นไม่เคยยิ้มให้ฉันเลย หมวยครับ ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม วินส่งกล้องให้ อ๋อ ได้ค่ะ ภาพคู่ของวินกับจีอาถูกถ่ายอย่างมือโปร แต่เบื้องหลังคือหัวใจที่เต้นแรงของหญิงสาวที่ยืนอยู่คนละโลก ตอนที่ 9 มือที่ไม่ได้จับ แต่จับใจหลังเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง จีอาจับมือวินข้ามถนนโดยไม่ทันตั้งใจ วินหน้าแดงนิดๆ แต่ก็ไม่ได้ดึงมือออกหมวยเห็นทุกอย่าง หัวใจสะดุดเหมือนรถเบรกกะทันหัน หมวย เป็นไรหรือเปล่าครับ วินหันมาถาม เปล่าค่ะ แค่ฝุ่นเข้าตา เธอยิ้มฝืนฝืนพลางเบือนหน้าหนี พวกเขาไปต่อที่ร้านกาแฟที่จีอาชอบ หมวยนั่งห่างออกมาเล็กน้อย แปลบทสนทนาเป็นพักๆ แต่มือที่วางบนตักกลับกำแน่นจีอาเอียงคอถามวินว่าเขาเคยมีแฟนไหม วินหัวเราะเบาๆก่อนตอบว่า เคยแค่ชอบใครบางคน แต่เขาไม่เคยรู้ หมวยสะดุ้งในใจ ใครเหรอ จีอาหัวเราะสดใส ฉันว่าโอปป้า อบอุ่นดีนะคะ มีเสน่ห์มากเลย หมวยยิ้มบางๆแล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงล้อๆ เสน่ห์ของเขาอาจจะมีผลข้างเคียงก็ได้นะคะ คุณจีอาระวังจะตกหลุมรักล่ะ ทุกคนหัวเราะแต่มีเพียงหมวยเท่านั้น ที่หัวเราะทั้งน้ำตาในใจ เพราะหลุมรักที่เธอตกไม่มีใครดึงขึ้นมาสักที โปรดติดตามตอนต่อไป